สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ At Poipet ค่ะ วันนี้เขามีคอนเสิร์ตค่ะ เกดก็เลยมาค่ะ ที่นี่อะค่ะ เวลาเขามีคอนเสิร์ตเขาสนุกกันมากเลยค่ะ วันนี้จะพาเข้าไปดูโซน VIP ที่เป็นห้องแอร์ค่ะ ครั้งที่แล้วไม่ได้พาเข้ามาดูเพราะว่าครั้งที่แล้วลูกค้าเขาเต็มห้องเลยค่ะ วันนี้ค่ะรีบมาตั้งแต่ร้านเปิดเลยค่ะ ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึงตี 2อะค่ะ ตั้งแต่หัวค่ำอะค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเลยก็จะมีลูกค้าเข้ามาทานอาหารกันนะคะ บ้างก็มาเป็นครอบครัวมาเป็นกลุ่มหรือบ้างก็มาเดี่ยวค่ะ ส่วนนี้เป็นโซน VIP ฝั่ง Open Air ค่ะ วันนี้อากาศดีเขาก็เปิดหลังคาค่ะ อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ เขาก็มีพัดลมตัวใหญ่ที่ทำให้เราไม่ร้อนเลยค่ะ ค็อกเทลที่นี่มีให้เลือกเยอะนะคะ ในราคาเบาๆค่ะ ข้าวผัดทะเลจานใหญ่ที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ ราคาจานละ 280 บาทค่ะ ขาหมูเยอรมันขาใหญ่มาก 450 บาทค่ะ ซาชิมิจานใหญ่มาก สดมาก จานนี้ 650 บาทค่ะ ทีโบนสเต็กจานนี้ราคา 350 บาท จานนี้คือกุ้งชุบแป้งทอดตะกร้าเผือกค่ะ 280 บาทค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลาตัวใหญ่มากแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะทุกคน 380 บาท ขาหมูเยอรมันหั่นปุ๊บหมดปั๊บเลยค่ะ อร่อยกรอบมากเลยค่ะ ทุกคนชอบค่ะ
คอนเสิร์ตครับ พอจะมีเก้าอี้ว่างสักที่ไหมครับ
แซลมอน ยำมะม่วงที่ใช้กินกับปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ อร่อยมาก คือว่าอร่อยแบบตะโกนเลยค่ะ อร่อยแบบอยากกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกเลยค่ะ ต้มแซ่บกระดูกหมูหม้อไฟ 350 บาทค่ะ
เอคนกลางบีไล่จากฝั่งซ้ายไปนะคะ
ให้ทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใครเมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหมได้พบเธอ
มันน่าจะการทักทายจากที่ไม่เคยรู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายมาเป็นทั้งใบ ก็เธอจะพูดไป เธอยังคิดว่ามันง่ายหรือเปล่า มองดูแววตาเธอที่ล่องลอยมาอีกครั้งที่เจอเธอก็มีรอยน้ำตา หวนคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป แต่มีเธอจะเป็นเช่นไร
ที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาวคงจะมีใช่ไหม เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักใครหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมเป็นฉันให้เจ็บให้ผิดหวัง
ที่เห็นนี้คือไส้กรอกแพะค่ะ
ที่ชอบได้สามตา วันใจช้ำรู้มันนึกข้างข่าววันคนตื่นเช้าว่าทำเธอให้ ห่วงเธอเปลี่ยนชุดมันนึกข้างข่าววันคนตื่นเช้าว่าเอาเธอไป ในเมื่อเขาซูมไม่ได้ก็ลงมาซูมให้เขาเองสิเออ
แต่เขาแย่งซีแอป ก็เข้าไปแบบกุลสตรี
ฉันรู้ใจ ชีวิตก็เป็นสักนิดน้ำหนึ่ง
แค่ขอกระเทยให้ถึงสักคืน
เราเป็นผู้หญิง
ขอโทษค่ะลืมตัว
เขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันล้มอ่ะ
มีหนึ่งปรารถนา สักคนช่วยมาพาฉันไป รู้แล้วคนดี รักคือตัวการ ทำคนเบิกบาน ให้กลายเป็นเศร้า
Take for me, take for me, take for me, oh, oh. I don't want to see anybody do this to before. They said, move for me, move for me, move for me, everywhere. And then you try like make you do it again.
ใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตาก็เริ่มที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป เริ่มจะเห็นใครเหมือนเธอมอง
ยังไงยังไงยังไง ไปดูของเห็น อารมณ์ยาวมันพยายามรัน ไม่ทำโซพี่ก็ออกมาที่กันลำ ไอ้จ้า ชีวิต ไม่แลมนา เอาคุณพ่อเสียงเพลงไอ้ เรามองยังจับแกโชว์ทำมาแอบนำมา อายุเธอยังไว้ลังเล ไอ้ทางที่ด้วยกับไอ้ ใจ หมอก็เป็นสายเป็นความเห็น สตัง
ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น ยอดเยี่ยม เอาอีกเอา เย้ เอาเย้ เลยต้อง ยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจ กันบ้าง ใจห่วงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา ตกเย็นต้องไปทางผับไฮโซผับไปด้วยกันยิ่งไฮโซ ต้อง แต่ที่คิดเกินไป ใจใจ เธอ
อ่ะวันนี้ขอบคุณ แอทปอยเปตนะครับที่ชวนพวกเราเป็นเจแปนมาให้ความบันเทิงกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่นี่ทุกคนนะครับวันนี้
ด้วยเหตุและผลที่ ที่ได้ทำให้เราเลิกรา ไม่อาจจะคืนย้อนมา เวลาของเราหมดแล้ว ไม่มีใครฉัน มีเธอ ขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับหวังว่าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
เจอเธอเมื่อไรในใจมี เด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันแค่ไม่คิดไม่ฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน
សំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមានយីអូន
ที่นี่เขาปิดตี 2นะคะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้แล้วอะค่ะ เหลือแค่ 10 กว่านาทีจะตี 2แล้วคนยังเต็มอยู่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ